ไม่ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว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 
เดี๋ยวโอเค
เปียกเปียกเปียกช่างมันเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวพี่พี่พี่อาร์มพี่อาร์มดึงดึงมือแกก่อนดึงมือแกก่อนอ่าแกยัง
ตาตาก่อนเลย พี่อาร์มประคองหลังนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตาตาไม่ต้องกลัวนะ พี่ได้แล้วบอกพี่พี่พี่ประคองหลังพี่ประคองหลังพี่ตา
แล้วพี่ต้องออก
เดี๋ยวเดี๋ยว
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you ใจ ใจ ใจ
Yo.
คนใต้มีแค่พี่บิณฑ์ สสไม่ต้องมีก็ได้ ลุงติดเตียงถูกทิ้งแช่น้ำ สสสงขลาจัดงานวันเกิด ผงะข้อมูลหลุด ลิสต์จัดงานที่ภาคใต้จากกรณีหลายจังหวัดในภาคใต้ค่ะกำลังเผชิญกับฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก แล้วก็น้ำท่วมครั้งรุนแรง โดยเกือบทุกอำเภอค่ะในสี่จังหวัดได้แก่ ปัตตานี ยะลา นราธิวาส และสงขลาก็มีความเสียหายหนัก เพราะว่าน้ำมาเร็วค่ะ ประชาชนต่างเดือดร้อน ทั้งทรัพย์สินที่ขนไม่ทัน รวมถึงผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง และเด็กเล็กที่ติดค้างที่ไม่สามารถจะอพยพออกมาได้ซึ่งก็ถือว่าเป็นวิกฤตหนักค่ะที่ไม่เคยเกิดขึ้นตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมาท่ามกลางทุกฝ่ายค่ะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนหรือว่าประชาชนที่ต่างก็มีการระดมสรรพกำลังค่ะเร่งให้ความช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัยหนักแต่ภาพอีกมุมหนึ่งค่ะที่มีการออกมาก็คือเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะที่ประชาชนค่ะกำลังทุกข์สาหัสกับการอพยพหนีน้ำแต่กลับพบว่านายสมยศพลายด้วง สสสงขลา เขตสาม พรรคประชาธิปัตย์และรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์มีการจัดงานฉลองวันคล้ายวันเกิดอย่างชื่นมื่น โดยในงานค่ะมีนักร้องชื่อดังยกทัพกันมาแน่น อาทิ บาวี ตั๊กแตนชลดา ลาบานูน แถมยังปรากฏภาพค่ะของนายนิพนธ์บุญญามณี อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยไปร่วมงาน รวมไปถึงค่ะ สสจากเขตอื่น และสสจากจังหวัดอื่นๆ เช่น จังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรีรวมไปถึงค่ะ นายครูมานิตสังพุ่ม สสจังหวัดสุรินทร์พรรคเพื่อไทยก็มีการไปร่วมอวยพรกันอย่างหวานฉ่ำด้วย ยิ่งไปกว่านั้นค่ะ ในช่วงที่นายนิพนธ์บุญญามณีมีการขึ้นกล่าวอวยพรบนเวที ช่วงหนึ่งได้มีการกล่าวว่างานเลี้ยงในคืนนี้มีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ และนายกเทศมนตรีจังหวัดสงขลามาร่วมงานด้วย โดยในวันที่นักการเมืองค่ะกำลังเฮฮาปาร์ตี้ชื่นมื่น กลับพบว่าพี่น้องประชาชนภาคใต้กำลังเดือดร้อนจำนวนมากและฮีโร่ช่วยเหลือคนไทยที่ไม่ใช่นักการเมืองที่กินภาษีประชาชน ก็เห็นจะมีแต่เพียงคนดังจิตอาสาเจ้าเก่าเจ้าประจำอย่างพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ค่ะ ที่ก็มีการเดินทางไปถึงจังหวัดยะลาก่อนใครเพื่อน เพื่อที่จะไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย โดยพี่บิณฑ์นั้นรีบไป โดยที่ก็ยังไม่รู้เลยว่าหน้างานเป็นอย่างไรจะมีที่พักให้หรือไม่ก็ไม่รู้ทุกอย่างค่ะต้องมีการไปลุ้นเอาดาบหน้าส่วนด้านของคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนางงามใจดีค่ะก็ได้มีการโพสต์พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจากสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดชายแดนใต้โดยเฉพาะที่จังหวัดยะลาที่ก็ได้มีการท่วมหลายอำเภอเป็นวงกว้างหลังจากที่ป้องกันภัยจังหวัดและทางกองทัพได้มีการช่วยอพยพประชาชนและผู้เจ็บป่วยออกจากพื้นที่โดยในคลิปคุณผู้ชมคะใครได้เห็นค่ะต่างก็รู้สึกเศร้าใจเมื่อปรากฏภาพของคุณตาแล้วก็คุณยายติดเตียงที่ก็นอนลอยคออยู่ในบ้านที่กำลังมีน้ำท่วมสูงโดยคุณตาค่ะก็พอที่จะประคองตัวได้ก็มีการลุกขึ้นมานั่งแช่น้ำให้คุณยายค่ะได้อยู่ในจุดที่สูงกว่าซึ่งเห็นภาพแล้วสุดเศร้าโดยในขณะที่ทีมของพี่บินเข้าไปช่วยเหลือนั้นคุณตาค่ะก็นั่งแช่น้ำมานานแล้วโดยก็มีอาการหนาวสั่นไม่น้อยลองไปชมภาพกันค่ะ
อวดไม่ได้อยากให้ดูแต่อยากให้เห็นความลำบากนะครับของพี่น้องชาวยะลานี่ครับ
น้ำมันมา
โอ้โหนี่ครับ
เห็นมันทำอะไรไม่ได้ยายก็ลุกไม่ได้
อ๋อทีนี้ สวัสดีนะยายนะ คุณยายนุ่งผ้าอะไรไหม ใส่เสื้อผ้าอยู่ใช่ไหม หรอเพราะเดี๋ยวเราต้องพันพันให้ให้ให้ดีอ่ะ
อ่า แล้วลูกชายมาตัวยายหน่อย
พอเดี๋ยวต้องยกคุณยายขึ้นบนเรือ
เอาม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 า
แล้วเสร็จแล้วให้ขึ้นบนเรือด้วย
ไหนวัววัว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะมอไซค์มอไซค์วิ่งแป๊บนึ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 ง
เอาแต่นี้เอาแต่นี้เอาแต่นี้ เฮ้ยผมขึ้นบนเรือครับ
เดี๋ยวครับใจเย็นครับใจเย็น
ไม่ไปหรอไปดิไปไม่น้ำขึ้นมารู้
ไปไหมแกไปไหมแกไปไหม
ไหม ไม่ต้องไปหลาน
เดี๋ยวฝากแป๊บนะ
ฮะ
เอาไปด้วย
เอาไปด้วยดีกว่า
เอาไปด้วยนะไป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 ใส่เสื้อไป
โทษนะ
อ่าไปพี่ท็อปเอาไปด้วยนะ
ขอใส่ขอใส่
เพราะว่ามันไม่รู้ว่าน้ำจะหยุดแค่นี้หรือเปล่า
โอ้ยไม่หยุดสิขึ้นเรื่อยๆเลยตั้งแต่
อืมจากตอนแรกคิดว่าเข้ามันไม่ถึงแน่นอน
ไม่ได้เดี๋ยวลงลง สั่นผมก็สั่นนะเนี่ย
คือ
ร้อนนี่
เข้ามานี่คนเรียกตลอดทางเลยผมบอกว่าเดี๋ยวตั้งใจมานี่ก่อนเพราะว่าแกนอนในน้ำแล้ว นะพวกเราตั้งใจมานี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะช่วยทางนี้แหละ
เพราะว่าน้ำน้ำมันมันมันลุกไม่ได้
ก็คอยเดี๋ยวพ่อบอกหลังผมไปนะ
คุณตาจ๋า คุณตาเดี๋ยวเกาะเกาะเกาะกอดกอดนะ
อย่าเกรงนะครับ
ไม่ไม่ต้องกลัวนะครับ
ไม่ต้องกลัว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 
นะไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอ่าไม่ต้องกลัว
อ่าเดี๋ยวโอเค อ่าแล้วแล้วคุณตากอดเลย
เปียกเปียกเปียกช่างมันเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าอ่ะ
คุณตากอด เดี๋ยว
พี่พี่พี่แอมพี่แอมดึงดึงมือแกก่อนนะดึงมือแกก่อนนะอ่าแกยก
อ่าคุณตาคุณตากอดเลยพี่แอมประคองหลังนะ
เป็นเราเป็น
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะตาตาไม่ต้องกลัวนะ
แกสั่นแกตลอดเนาะ
พี่ยืนได้แล้วบอกนะ
แล้วพี่พี่พี่บ้านหลวงอยู่นี่
พี่แอมประคองหลังพี่แอมประคองหลังคุณตา
แล้วพี่ต้องบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโอเค
โอเค
พี่แอมมามามาฝั่งนี้
ต้นออกมาโอเคสวย มามามา ต้นออกมาพี่ต้นพี่ต้นออกมาห่างเลยพี่ต้นออกมาห่างเลยขอขอมา ไปไปเอาพี่โยพี่โยพี่คม พี่คมมาก่อนพี่คมพี่คมพี่คมพี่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 คม มาผมโตไปเออจะได้ยกหลังขึ้นได้
และนี่ก็เป็นเพียงภาพบางส่วนนะคะของความเดือดร้อนเท่านั้นยังมีประชาชนชาวภาคใต้ที่เดือดร้อนอีกมากมายที่ต้องการความช่วยเหลือแต่แม้คุณผู้ชมคะพอเห็นภาพนักการเมืองภาคใต้จัดงานวันเกิดแล้วก็อดที่จะเห็นใจพี่น้องภาคใต้ไม่ได้ที่มีสสนักการเมืองแบบนี้อย่างไรก็ตามค่ะล่าสุดมีการแชร์ข้อมูลนะคะเป็นจำนวนมากในไลน์กลุ่มค่ะเป็นข้อมูลนะคะเกี่ยวกับลิสต์รายการการจัดงานใหญ่แห่งหนึ่งในจังหวัดภาคใต้ซึ่งก็ไม่ได้มีการระบุนะคะว่าเป็นงานจัดขึ้นที่ไหนและก็เป็นงานของใครเพียงระบุแค่ว่าเป็นลิสต์ค่ะสนับสนุนวันเกิดผู้แทนเท่านั้นแต่ก็น่าตกใจนะคะไม่คิดว่าจะมีการจัดงานได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ซึ่งในลิสต์ค่ะก็มีมากกว่า หกสิบ รายการที่ก็เป็นของกินอาหารข้าวหวานและก็เงินสนับสนุนค่ะซึ่งก็มีผู้สนับสนุนนะคะเป็นทั้งระดับนายกกำนันสจคนระดับข้าราชการตำรวจทหารเป็นจำนวนมากเช่นน้ำส้ม หนึ่งหมื่น ขวดส้ม หนึ่งพัน โหลเงินสด สามหมื่น บาทและก็มีวัวค่ะถ้านับรวมๆแต่ละรายการก็พบว่ามีถึง ยี่สิบเจ็ด ตัวหมูกว่า สิบแปด ตัวแพะกว่า สิบ ตัวและก็ลูกชิ้นทอดจำนวน หกพัน ไม้ยังมีไก่สดอีก สามร้อย กิโลกรัมและก็มีของหวานอาหารเครื่องดื่มอีกมากมายเรียกว่างานนี้เป็นงานจังหวัดได้เลยค่ะแต่ก็ไม่รู้นะคะว่าเป็นงานของใครและแน่นอนว่าคนที่จะเข้าร่วมในงานนี้ต้องมีนับพันคนอย่างแน่นอน